ี่เป้ยังไม่มีโอกาสที่สื่อสารกับกองเชียร์ของเราเลยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับพี่เป้อยากมีอะไรจะบอกกองเชียร์ของเราหรือเปล่าฮะสโมสรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นสโมสรของใครคนในคนหนึ่งนะครับผมไม่เคยคิดอยากให้สโมสรน,นี้เป็นของใครนะครับ เราทุกคนมีส่วนในความสําเร็จมีส่วนในการสร้างสโมสรแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นโมเดลตัวอย่างของฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นที่สุดโมเดลหนึ่งเท่าที่มีในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยเพราะฉะนั้น เป้าหมายคือว่าเราต้องมีคุณภาพของฟุตบอลดีที่สุดที่นี่ให้กับแฟนบอลของเราที่นี่นะครับเราคงไม่ต้องใบมองที่ทมอื่นเรามองด้วยตัวเราเองเราดีที่สุดแล้วลยอย่างเราสามารถพัฒนาทีมให้ดีไปกว่านี้ได้ไหมนะครับอ่สถานการณ์ที่ผ่านมาในอดีตอ่หลายต่อหลายครั้งนําพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงแต่อยากให้แฟนบอลที่รักทุกคนรับทราบนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอ่เป้าหมายเดียวกันการเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า บางครั้งเราจะเดินถอยหลังหนึ่งเก้าแล้วเราค่อยเดินต่อไปข้างหน้าผมก็เชื่อว่าที่ผ่านมาได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าแต่ละครั้งการตัดสินใจคงไม่ใช่การตัดสินใจเพียงแค่วูบเดียวนะครับเป็นการใจจากพิจารณาองค์ประกอบไปหลายด้านนะครับซึ่งซึ่งสมมสรเราก็ได้กลายเป็นสมมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับประสบความสำเร็จมากที่สุด นะครับเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมนะครับซึ่งซึ่ง,งทุกคนที่เกี่ยวพันกับสโมสรนนีะ่ผมว่าควรภูมิใจกับตัวเองได้เลยนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับของเราซึ่งซึ่งแบรนด์อุลตราเมืองทองหรือเอ็นโซนเนี่ยก็ได้รับความนิยมไปไม่แพ้กับชื่อสโมรสรเอเจจเมืองทองไเตผมถือว่าเป็นเป็นความสําเร็จที่ท,ท,ที่ที่ยิ่งใหญ่มากในในช่วงเวลาที่ผมมีโอกาสได้เห็นประสบการณ์ตั้งแต่ผมเริ่มกับสโมรสรแห่งนี้วัน,ว,นวันที่หนึ่ง วันที่ศูนย์ก็ว่าได้ครับจนถึงปีที่7นะครับก็ก็ดีใจกับคอนเสตนี้แล้วก็เชื่อว่าคงไม่มีใครที่เกี่ยวพันสโมสรน,นี้ต้องการพาสโมสรน,นไปในทิศทางที่ที่ต้องหวั่นวิตกแล้วก็อ่วิกฤตนะครับอ่เราก้าวเดินทุกก้าวอย่างอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับสถานาอ่าเมื่อถึงสถานาถึงทางตันนะครับอ่า ผลงานที่ปานมาก็เห็นนะครับเราก็ถึงว่ามันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องมีการเปลี่ยนนะครับซึ่ง,ซ,งซึ่งกับทางโคชชกก้าก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องผิดใจกันนะครับเ,เราทํางานกันอย่างมืออาชีพสราวิซราโยคานวิช ok เป็นโค้ชที่มาสาัจจันเป็นเป็นโค้ชที่อยู่ในเป้าหมายของเราในการดึงมาแล้วเราก็ดึงเข้ามาได้สบความเร็จนะครับแล้วก็เขาก็สร้างความสุขให้กับเราอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีรูปการที่ที่สวยสดงดงามนะครับเรามีความสุขกันแต่นั่นเนื่องจากเกิดจากการทํางานหนักของทุกคน ทุกฝ่ายนะครับเราทะมันหนักมากนะครับแต่เมื่อถึงสถานการณ์หนึ่งที่ที่เริ่มไม่ดีกับสโมสรเนี่ยเราถ้าเราสามารถเปลีย่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ที่หน้าจะเดินไปข้างหน้าได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับก็มีมาถึงข้อการยุติสัญญาระหว่างเรานะครับก็คงต้องต้อง,องขอบคุณขอบคุณทั้งหมดนะครับเพราะาาที่นี่ไม่มีการเมืองนะครับที่นี่ไม่เคยเทำงานโดยไม่ได้รับาการาการสนับสนุนจากาส่วนที่เกี่ยวข้อง นักเตะทุกคนที่เซ็นโค้ชมีส่วนรับรู้มีส่วนเอปรูฟมีส่วนอนุมัตินะครับเราทำงานหนักร่วมกันเรายอมรับความผิดพลาดร่วมกันคงไม่มีใครสามารถทำได้ถูกไปหมดผมเชื่อว่าเราเรามีเลตติ้งที่ประสบความสำเร็จมากกว่าความผิด,ผดพลาดนะครับถึงวันนี้ก็คงต้องมองไปข้างหน้านะครับเป็นความท้าทายนะครับอีกครั้งหนึ่งเป็นเป็นอีกครั้งที่เราจะก้าวข้ามสถานการณ์ที่ยุ่งยากนะครับเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อนาคตของเราเราเชื่อว่าเรามีทีมแข็งๆเรามีนักเตะที่มหัศจรรย์ที่สุดเราติดทีมชาติเป็นนับเป็น10คนนะครับเรามาีทีมสำรองที่ดีนะครับขณะนี้นักเตะเล่นอยู่ที่นครนายก FC ลองจากฝูงโซนต,ตะวันออกนนทบุรีเอฟซีจากฝูงโซนภาคกลางนั่นหมายความว่าเรามีอนาคตที่แข็งแกร่งแน่นอนรวมไปถึงยวชนเราที่ประสบความสำเร็จมากมายทั้งโครงการร่วมมือกันระหว่างอัสสัมชัญนนทบุรีกับเราแล้วก็รวมไปถึงตรงเรียนโพนิมิตนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเราคงไม่ทํางานแค่บ,บน11คนแรกหรือทีมใหญ่เป็นแ่นั้นนะครับแต่มาเราจะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราเ,เราปรับเปลี่ยนเพื่อ เพื่อเพื่อการก,ารก้าวเดินที่แข็งแกร่งแล้วก็ถ้าไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นถ้าพูดถึงชื่อแล้วก็คุณภาพของโค้ชวินิชเชฟเฟอร์เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือโคโช้ชเวิร์ดคัพนะครับทำทีมแคนเบอรูนได้รองแชมป์คอนเฟเดรชันคัพไปเวิร์คคัพทำคาสสูได้รองแชมป์ยูฟ่าครับ, Long รบนะครับประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในฟุตบอล บุตรศรีก็มีนักเตะที่จากที่เขาสร้างม่เป็นทีมชาติที่เป็นทีมจากสโมสรเล็กๆหลายตัวหลายคนทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าเขามีวิชั่นคล้ายๆบบเราคือเราต้องการสร้างสร้างฟุตบอลไปสู่วันข้างหน้าสมัยเพราะว่าไม่เพียงเพียงแค่นักเตะชุดปัจจุบันแต่หมายถึยงว่านักเตะอนาคตด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าชุดใหญ่เนี่ยเป็นเป็นหัวเรือหลักนะครับเป็นเป็นเป็นหัวแรงที่สำคัญในการที่จะบอกว่าสโมสร,รเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะเราให้ควาสมสำคัญอย่างที่สุด ครับแล้วก็ขอฝากคุณวินิชเชเฟอร์ไว้กับแฟนบอลที่รักทุกคนด้วยนะครับก็หวังว่าเขาคงจะได้รับการต้อนรับอย่างดาีเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานสโมสรคุณวิรโหทองรองประธานคุณลักษ์ผมทีมงานซัโคช้ชไปถึงแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ทุกคนจะสปอร์ตคุณวินี เกินกว่า100%อย่างเช่นที่เราทำมากับทุกโค้ชในอดีตนะครับแล้วก็ังว่าแฟนบอลคงจะให้โอกาสวินีนะครับผมเชื่อว่ากลุ่มรวมไม่ได้สร้างในวันเดียวเช่นการความสำเร็จที่สโมสรเอสเมืองทองอยู่ในเทศคงไม่ได้เกิดขึ้นไปช่วงข้ามก่อนข้ามคืนเราเรา,เราจะ ติดตามความสําเร็จนี้แล้วก็ร่วมกันเดินไปในเส้นทางนี้ด้วยกันนะครับเราเรายังมีมีความยากอีกเยอะนะครับไม่ใช่แค่แค่ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเราเผชิญอะไรอีกตั้งมากมายนะครับก็ขอ ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่สับสนแล้วก็ขอขอบคุณกับทุกกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณกับการต้อนรับผมทีินี่นะครับแล้วก็เราทุกคนรักสโมสรอย่างนี้ผมเชื่อว่าเราคงไม่ปล่อยให้สโมสรนี้เดินคนเดียวนะครับแล้วเราก็ไม่ปล่อยแฟนบอลเราเดินคนเดียวทุกความเห็นมีความหมายต่อสโมสรขอบขอบคุณกับการกับการเข้าใจอิสระการหนึ่งของเราขอบคุณครับ